เกิดเป็นคนต้องช่วยตนได้เสียก่อน แล้วกลับย้อนช่วยคนอื่นจึงจะได้ ต้องรู้จักฝึกหัดทั้งกายใจ จึงค่อยไปแนะคนอื่นให้ทำตาม ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความเจริญในธรรมจงมาเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่กำลังรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ธรรมะรับอรุณในวันนี้ขอนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่องบำบัดทุกข์บำรุงสุข การช่วยเหลือคนนั้นเป็นกุศลมาก ซึ่งเป็นหลักธรรมข้อคิดแนวทางในพระทางพระพุทธศาสนา และบางส่วนก็เป็นหลักธรรมข้อคิดจากพระเถราจารย์ผู้มีภูมิธรรมความรู้ทั้งในอดีตและก็ในปัจจุบัน ที่จะนำมาบรรยายให้ทุกท่านได้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจ เพิ่มพูนปัญญาบารมีแก่ทุกท่าน และก็จะได้น้อมนำไปประพฤตินำไปปฏิบัติในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน ท่านทั้งหลายการที่เราจะทำความดีแก่บุคคลที่ควรได้รับความดีเช่น การช่วยเหลือเขาก็ต้องช่วยคนที่ควรช่วย ถือว่าเป็นกุศลอย่างมาก และต้องกำหนดขอบเขตไว้ด้วยว่าควรจะช่วยเหลือมากน้อยเพียงใด ถ้าเราช่วยเหลือนะคนที่ไม่ควรช่วย และช่วยไม่ถูกวิธีก็จะมีโทษตามมา ดังมีนิทานเรื่องเล่าไว้หลายๆเรื่องที่แสดงถึงการช่วยเหลือคนที่ไม่ควรช่วย แล้วมีผลร้ายติดตามมา เช่นเรื่องชาวนากับงูเห่าเป็นต้น นี่เราก็ต้องใช้ปัญญาท่านทั้งหลาย ในการที่จะช่วยเหลือ เราก็ต้องดูเหตุการณ์และก็สถานการณ์ ว่าผู้ที่เราจะเข้าไปช่วยนั้น เป็นมาอย่างไงแบบไหน นะยิ่งในปัจจุบันนี้ก็มีมากมายนะหลายรูปแบบ ในที่จะเข้ามาให้เรานั้นได้ช่วยเหลือ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธองค์ท่านยังทรงสอนว่า ควรให้แก่คนที่ควรให้ ไม่ให้แก่คนที่ไม่ควรให้ เพราะว่าอะไรท่านทั้งหลายนะ เพราะมันจะมีโทษนะมีโทษตามมา การช่วยเหลือคนที่ควรช่วยนั้นก็เป็นกุศลมากนะ เพราะเป็นการบำบัดทุกข์ ของเขาได้จริงๆการบำบัดทุกข์ก็มีความสำคัญมาก มีความสำคัญกว่าการบำรุงสุข ข้อนี้เป็นไฉนท่านทั้งหลาย การบำบัดทุกข์นั้นก็คือเขามีความทุกข์ เดือดร้อน เราก็เข้าไปช่วยบำบัดให้ทุกข์นั้นคลายหายไป แต่การบำรุงสุขก็คือคนมีความสุขอยู่แล้วเนี่ย เราก็เข้าไป บำรุง ให้เขามี ความสุขอยู่ ต่อไปนะ คือความสุขเขามีอยู่แล้วท่านทั้งหลายนะ แต่เราก็ไปบำรุง นะ ทำให้เกิด ความ สบายกายสบายใจเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง คือความสุขเนี่ยเหมือนกับการบำรุงร่างกายเลยท่านทั้งหลาย เรามีร่างกายที่แข็งแรงอยู่แล้วนะแต่เราก็ทนุบำรุง ให้ร่างกายนั้นเป็นอยู่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น การบำบัดทุกข์ก็คือทำให้ทุกข์ของเขานั้นคลายหายไป ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ น่าน่ากระทำส่วนการบำรุงสุขนั้นก็ทำได้นะแต่เพียงแต่น้อยนะ นั่นก็คือเขามีสุขอยู่แล้วเราก็ถือให้เป็นความสุขของเขาไป ให้เขาดูแลสภาวะหรือสภาพความเป็นอยู่ของเขาไปได้ เราก็ค่อยๆดูแลอยู่ภายนอกห่างๆท่านจึงกล่าวไว้ว่าการบำบัดทุกข์นะมีความสำคัญมากกว่าการบำรุงสุข ต่อเมื่อบำบัดทุกข์ได้ดีแล้วจึงค่อยบำรุงความสุขต่อไป แต่ถ้าจะบำรุงทุกข์ยังไม่ได้ท่านทั้งหลาย ถ้าเรายังบำรุงทุกข์ยังไม่ได้นะ มัวพะวงแต่จะเรื่องบำรุงความสุขนะ ที่ได้มานะก็จะเป็นความสุขแบบปลอมๆนะ และก็เป็นความสุขที่อยู่ในกองทุกข์นั่นเอง เหมือนเราเอาดอกไม้ ไปปักไว้บนกองปฏิกูลเป็นต้น ก็จะเป็นเช่นนั้นท่านทั้งหลาย ให้เรานั้นได้ตรองดูเถิด บำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้เรานั้นได้บำบัดทุกข์เสียก่อน คือถ้าไม่มีความทุกข์แล้วความสุขมันก็เกิดขึ้นเองท่านทั้งหลาย มันก็เกิดขึ้นเอง ให้เรานั้นได้บำบัดทุกข์ของคนอื่นเสียก่อน เออเข้าไปช่วยเหลือให้เขาคลายจากความทุกข์ ความสุขก็จะเกิดขึ้นท่านทั้งหลาย แล้วก็ค่อยบำรุงไป แต่บางทีบางครั้งเราก็จะไปบำรุงสุขอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องบำบัดความทุกข์ให้เขานั้นคลายหายไปด้วย ฉะนั้นมีบุคคลหรือคนจำพวกหนึ่งก็คือ เป็นพระอริยบุคคลอย่างพระโสดาบัน ท่านก็ไม่เคยที่จะหาความสุข ท่านคิดจะบำบัดทุกข์อย่างเดียวท่านทั้งหลาย คนระดับนี้เนี่ยก็จะไม่กังวลกับเรื่องแสวงหาความสุข มุ่งหน้าจะบำบัดทุกข์อย่างเดียว และท่านก็เป็นคนที่มีความทุกข์น้อยนะ มีความทุกข์น้อยก็สุขมากเป็นธรรมดาอยู่นั่นเอง เหมือนกับมีความร้อน ความร้อนน้อยๆมันก็เย็นมากกันทั้งหลาย ฉะนั้นคนบางจำพวกจึงติด อยู่แค่การที่จะบำรุงสุข ติดอยู่แค่นั้นท่านทั้งหลาย บำรุงความสุขสนุกสนาน ทั้งแก่ตนเองและก็ญาติเรียกว่าญาติมิตรนะ ในขณะที่การบำบัดทุกข์ที่จำเป็นก็ยังทำไม่ได้ และก็ไม่คิดที่จะทำด้วย ไม่คิดที่จะทำให้ความทุกข์นั้นหายไปแต่อยากจะมีความสุข สังคมของเราก็ทำความดีแบบเอาเนื้อหมูนะ ไปใส่เนื้อช้างกันมาก เนื้อ หนูน้อยๆเนี่ยอยู่แล้วท่านทั้งหลายนะ ช้างก็เนื้อมากอยู่แล้วนะ การขูดรีดจากคนยากจน หรือ คนที่มีรายได้น้อยเนี่ย ไปบำรุงบำเรอความสุขของคนที่มั่งมีอยู่แล้วนะ เป็นการทำความดีแบบเอาเนื้อหนูไปใส่เนื้อช้าง หรือขอดน้ำในหลุมเท้าโคไปใส่ในแม่น้ำทำนองเดียวกันนั่นทั้งหลายนะ แล้วก็มีอุปมา ภาษาภาษิต โบราณได้กล่าวไว้นะไหใหญ่ล้นไหน้อยไม่เต็มนั่นแหละท่านทั้งหลาย แต่ก็คือเรา เรียกว่าขูดเนื้อขูดเลือดขูดเนื้อนะจาก ผู้ที่มีรายได้น้อยๆเนี่ย ยังเอาไปบำรุงความสุขให้แก่ผู้ที่มั่งมีอยู่แล้วเนี่ย ในสังคมเราจะเป็นเช่นนั้นท่านทั้งหลายนะ นอกจากนี้เราก็ควรพิจารณาด้วยนะ พิจารณาถึงคุณธรรมของคนที่เราจะช่วยเหลืออีกด้วย พิจารณาให้ถี่ถ้วน คนที่มีคุณธรรมน้อยช่วยเหลือไปก็ได้ผลน้อยนะ นี่คือ ให้เราจะเป็นเป็นการพูดถึงความดีนะ นะคือพูดถึงการทำความดี ด้วยต้องการหวังผล เหมือนกับหว่านข้าวลงไปในนาที่ไม่ดีแหละท่านทั้งหลาย ได้ผลน้อยนะ ข้าวพันธุ์อย่างดีแต่หว่านไปในแต่พื้นดินที่ไม่ดีนะมันก็ได้ผลแต่มันได้ผลไม่เต็มที่ได้ผลน้อยนะ คนที่มีคุณธรรมสูง ความดีที่ ทำแล้วก็ให้ผลมาก เหมือนกับหว่านพืชลงในดินที่ดี อันนี้ก็เป็นเหตุผลประการหนึ่งที่คนชอบทำบุญ หรือทำความดีกับท่านผู้ที่มีศีลธรรม นี่ท่านทั้งหลายก็ต้องต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน ถึงการกระทำคุณงามความดีหรือทำบุญสร้างกุศลต้องดูด้วย แล้วก็อีกประการหนึ่ง ก็คือความกตัญญูกตเวทีเนี่ย เป็นภูมิธรรม ของ คนดี คนที่มีภูมิธรรมอันนี้เนี่ยมีไม่มากทั้งหลายมีไม่มากหาได้ยาก ถ้าเราทำความดีไปถูกคนถูกที่ความกตเวทีก็เข้ามา ผลดีก็จะเพิ่มพูนเป็นทวีคูณขึ้น หรือได้รับผลตอบแทนเป็นร้อยเท่าพันทวี เป็นร้อยเท่าพันเท่าไป แต่ถ้าเราทำความดีไปถูกคนที่อกตัญญู ไม่มีการตอบแทนคุณไม่รู้จักคุณเข้าเนี่ย ก็เหมือนหว่านพืชลงบนดินนะ บนลงบนดินแห้งดินเหลว ดินที่ไม่ดีนะ หรือหรือพวกดินกรวดดินอะไรไปท่านทั้งหลาย เหนื่อยแรงเสียเปล่านะ ถึงแม้ว่าข้าวพันธุ์จะดีแต่เราหว่านลงไปในดินดินที่ไม่ดีดินกรวดดินแห้งนะ ก็ไม่ได้ผลเสียแรงเปล่าเสียพันธุ์ข้าวไป และอาจจะกลับกลายเป็นโทษภายหลังก็ได้ ฉะนั้น คนอกตัญญูกตเวทีนั้นก็ชอบชอบประทุษร้ายคนที่มีบุญคุณต่อตน มิฉะนั้นเขา จะถูกเรียกว่าคนอกตัญญูหรือท่านทั้งหลายนะ คนอกตัญญูไม่รู้คุณชอบทำร้ายนะคนที่ช่วยเหลือ คนที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือก็ชอบชอบทำร้ายนะ ไม่รู้จักคุณเขาฉะนั้นแล้วเนี่ย การทำความดีเราจึงต้องระวังด้วย ต้องเลือกทำเหมือนกัน ถ้าไปถูกคนที่ไม่ดีเข้า ยิ่งจะเดือดร้อนนะเป็นเป็นการไปส่งเสริมเขาด้วยท่านทั้งหลาย ไปส่งเสริมเขาด้วยนะ เหมือนกับเวลาที่อะไรมีผู้ร้าย ผู้ที่เป็น มาปล้นจี้นะ หรือลักลักของลักอะไรไปนะ บางทีบางครั้งเราก็ไม่รู้ท่านทางไหนเราก็ช่วยเหลือเขานะ บอกลู่ทางไปทางนู้นไปทางนี้นะ เป็นการช่วยเหลือเขาไปก็มีโทษท่านทั้งหลายนะทำดีไม่ถูกคนนะ มันก็จะมาถามทางจะหลบหนีไปนะก็บอกไปทางนู้นไปทางนี้ เราก็สำเร็จผลประโยชน์ไปแต่เราก็เรียกว่าทำดีไม่ถูก ไม่ถูกที่ไม่ถูกคน ผลมันก็ได้ได้ไม่เต็มที่บางทีก็จะนำมาซึ่งความความทุกข์นะนำมาซึ่งโทษแก่เราด้วย แต่ถ้าทำดีถูกคนเนี่ยถูกคนดีเข้าไปเนี่ยทำนิดหน่อยท่านทั้งหลายก็ได้ผลเยอะ อันนี้ก็เป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมดา ดังนั้นเราก็ต้องขอเน้นย้ำสักหน่อยนะว่า เป็นเพราะปัญญา ที่ เราจะต้องพินิจพิจารณา ว่าเราจะทำความดียังไงแบบไหนกับใคร ก็ต้องเลือกนะ เลือกดูการสถานที่เลือกดูบุคคล เพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นประจำวันของหลายคน หรือถือเป็นปัญหาของสังคมคือ เรื่องของความกตัญญูแหละท่านทั้งหลาย เป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง คนเราทำความดีแล้วเนี่ยถ้าหวังผลตอบแทน ถ้าเพื่อเราไปโกรธแค้นเพราะเขาไม่กตัญญูไม่รู้คุณ มันก็เหมือนกับเขามาตั้งถ้วยยาพิษไว้ข้างๆหน้าเรา แล้วเราก็หยิบขึ้นมาดื่ม ยาพิษนั้นก็ให้โทษแก่เรา ผู้ดื่ม รู้อย่างนี้แล้วเราก็ต้องระวัง เราไม่ไปหยิบยาพิษมาดื่มทิ้งไว้อย่างนั้นแหละท่านทั้งหลาย ไม่กตัญญูก็แล้วไป ไม่เป็นไร ทิ้งไว้อย่างนั้นวางไว้อย่างนั้น ถ้าเราไม่ไปหยิบขึ้นมาดื่มทิ้งไว้อย่างนั้นอีกหน่อยมันก็แห้งไปนะ หรือบางทีก็อาจจะ หยิบขึ้นมาดื่มเองก็ได้นะ ก็เป็นความเดือดร้อนหรือเป็นโทษของเขาเอง ที่ไม่มีความกตัญญูกตเวที สมมตินะสมมติว่าท่านเป็นเจ้าของโรงงานหรือเจ้าของบริษัท ท่านทั้งหลายนะให้โบนัสกับคนงานแล้วเนี่ย ไม่มีใครสักคนที่ขอบใจท่านเลยนะ ท่านจะทำอย่างไร ท่านจะคิดว่าเขาไม่กตัญญูแล้วก็โกรธแค้นเขาอย่างนั้นหรือ อันนี้ก็ให้เราพิจารณาให้ดีนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหันมา พิจารณาตัวเองบ้างว่า เรามีข้อบกพร่องอะไร แต่เช่นให้เงินเดือนเขาน้อยเกินไปหรือเปล่า แล้วเขาก็คิดว่าโบนัสที่ให้เป็นเพียงแค่เพิ่มเงินเดือนให้นิดหน่อย ปีละครั้งเท่านั้นเอง หรือว่าแต่ละวันท่านก็ได้ทำอะไรบ้างให้เขารู้สึกไม่ชอบใจ จนไม่อยากเข้าใกล้ท่าน ไม่อยากแม้จะเข้ามาขอบคุณหรือเปล่า อันนี้ก็พิจารณาตัวเราด้วย แต่ถ้า เรารู้สึกว่าเราทำดีแล้ว เงินเดือนก็สมควรแล้ว อะไรทุกอย่างก็สมควรแล้ว เขาไม่รู้ในบุญคุณของเรา ก็ปล่อยเขาไปท่านทั้งหลายไม่เป็นไร เราอย่าไปหยิบยาพิษขึ้นมาดื่ม ขอให้เรา จดจำพุทธศาสนสุภาษิตไว้ว่า ความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นภูมิธรรมของคนดีนะ ซึ่งเราจะหาไม่ค่อยพบนะหาไม่ได้ในคนที่มีภูมิธรรม ที่ อยู่ในระดับเดียวกันกับเรา ยิ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินทองยิ่งร้ายไปใหญ่ท่านทั้งหลาย ถ้าเราช่วยเหลือเรื่องเงินทองกับใครเนี่ย และหวังให้เขาตอบแทนให้สมกับที่เราช่วยเหลือ หวังได้ยากท่านทั้งหลายหวังได้ยาก ขอให้เราเพียง แต่หวังว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ย เราได้รับความปลาบปลื้มยินดีในการกระทำเท่านั้นก็พอท่านทั้งหลาย เพียงคิดแค่นี้ก็พอแล้วนะ อย่าไปหวังอะไรมากกว่านั้นเลย เพราะว่าเราจะรู้สึกเจ็บว่าทำไมเราช่วยเขามากมายถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ย เขายังไม่ได้รู้สึกถึงคุณของเราเลย นอกจากนั้นแล้วนะพอเผลอเขายังนินทาว่าร้ายอีก หรือเคยช่วยมาตลอดพอไม่ช่วยสักครั้งหนึ่งก็ถูกนินทาว่าร้ายนานานับประการ แล้วแต่ว่า เขาจะนึกสรรหามากล่าว นี่แหละท่านทั้งหลายว่าบางทีบางครั้งเนี่ยแม้แต่เราช่วยเนี่ย ก็ยังไปโพลธนาบอก ว่าโอ้ยกว่าจะช่วยได้กว่าจะให้ได้ได้อ้อนวอนแล้วอ้อนวอนแทบจะกราบตีนแทบจะกราบเท้านะ ก็ยังกว่าจะกว่าจะให้เนี่ยกว่าจะช่วยเนี่ยโอ้ย เป็นอย่างนั้นไปท่านทั้งหลายนะเมื่อเราช่วยไปแล้วนะอันนั้นคือคนที่ไม่รู้จักบุญคุณ รู้จักบุญคุณที่ให้การช่วยเหลือฉะนั้นเราต้องพิจารณาให้ดี ฉะนั้นท่านทั้งหลายหลายๆคนคงจะประสบปัญหานี้นะ นะเรื่องการช่วยเหลือคนนะเขาไม่รู้จักไม่รู้คุณของเราที่จะ ที่ยื่นมือเข้าไปช่วยนะ หลายๆท่านก็จะประสบปัญหาเหล่านี้ให้เราปรงท่านทั้งหลายปรงเสียได้ ช่างมัน ปล่อยไป ความกตัญญูกตเวทีเป็นเรื่องของคนดีนะ คนที่ไม่ดีก็จะไม่มีความกตัญญูกตเวที จะหาไม่ได้ในคนที่มีภูมิธรรมแต่ที่ต่ำลง อย่าไปหวังอะไรมากนะท่านทั้งหลาย แล้วก็อย่าพูด ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าภูมิธรรมแต่ละคน คุณธรรมแต่ละคนนะก็ไม่ไม่เหมือนกันนะ มีไม่เหมือนกันบางทีบางคนก็มีเยอะบางทีบางคนก็มีมากมีสูงนะ คุณธรรมชั้นสูงคุณธรรมชั้นกลางระดับกลางและก็ระดับ ต่ำๆนะ นะส่วนมากเนี่ยก็จะ มีทุกระดับนะ เวลาที่เราช่วยเหลือเราก็ต้องพินิจพิจารณาให้ดี ผลนะที่เราจะกระทำมันก็จะทำให้เกิดกุศลเป็นกุศลเป็นผลบุญเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นท่านทั้งหลายการบำบัดทุกข์ก็คือให้ ทุกข์ของเรานั้นหมดหายสิ้นไป และ ความสุขนั้นก็จะ เข้ามาเมื่อความสุขและเมื่อมีความสุขแล้วแล้วเราก็บำรุงให้ความสุขนั้นอยู่ได้ยาวยืนยาว ตัวเราเองด้วยแล้วก็แก่บุคคลรอบข้างสังคมคนทั่วไปด้วย ให้เรานั้นได้บำบัดให้ความทุกข์หายไป แล้วความสุขก็จะกลับเข้ามาเราก็จะมีความสุขกายมีความสบายใจ เราท่านทั้งหลายก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่เข้ามารับฟัง